เราตั้งตั้งโดนทันได้อยู่
แม่ตะเคียนตกมันนะครับ
พ่อชาย
อ้าว
หวัดดีปีใหม่เด้อพ่อชายเด้อหวัดดีปีใหม่ค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะหวัดดีค่ะ เป็นจังไดปีหลังปีใหม่เออปีใหม่วังหันมานบ่
โอ้ยบ่ได้ซื้อนำเพิ่นดอก
บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นแต่ว่าได้อยู่แม่นบ่
ได้
ได้เลขมาบ่พ่อ
โอ้บ่ได้เลขดอก
มันเป็นเลขฝันหรือเลขหยังพอ
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
บ่บัดนี้ได้มาแต่ไสสันคือว่าบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่น
เออมีแต่เพิ่นบอก
เพิ่นบอก เพิ่นบอกตัวใดพอ
อืมโอ้ยลืมดอก
โอ้ลืมแล้ว
เลข
ลืมแล้ว
มันออกไอ้หนึ่งหกกับศูนย์เก้าเขาบอกตัวใดจ้าพ่อ
จำบ่ได้
หนึ่งหกกับศูนย์หก
โอ้หนึ่งหกกับศูนย์หกพี่น้อง
อืมเจตังก็เลยลืมคือกันเนาะ
ขอโทษขอโทษลืมสงสาวแล้วข่อยอ่า
เอาจังซี่ซะ พอใจเว้าประวัติแม่ตะเคียนให้ฟังแหน่
บ่รู้ปานใด
บ่เอาคือว่าเพิ่นให้แม่นคักแท้จนได้มาสร้างอันนี้ซั่นจนได้มาสร้าง
ตอนนี้ตอนนั้นว่ามันพังซื่อๆมาสร้างให้เพิ่น
บ่
อืม
แล้วเพิ่นก็ให้เรื่อยๆแม่นบ่
ครับ
เพิ่นให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆให้อันนั้นอันนี้ไปจั่งซั้นบ่พอ
ครับ
อืมบัดนี้เป็นหยังคือได้จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ทางข้างฝันเกี่ยวเพิ่นซั่นบ่
โอ้มาเล่นซื่อๆ
มาเล่น
อืม
เจอเพิ่นเมตตามาพ่อ
หาเทียบเพิ่นเมตตาว่าติ
ครับ
อืม
แต่ก่อนย่ายหยังก็ยายกล้วยบ่พ่อ
ยายกล้วยเออเราเป็นจั่งใดเราคือมันเข้าอยู่ดิยายกล้วยเข้าสองห้าสอง
ยายกล้วย เข้าอยู่แต่
ยายเราส่องเห็นเนาะ
เพิ่นบ่ให้มา
อืม
อ๋อแต่ว่ามื้อนั้นเราเรามาส่องแมันบ่ค่ะพ่อ
เพิ่น เราส่องได้ห้าเจ็ดสอง
สองเจ็ดห้า ห้าเจ็ดสอง
แม่น
ค่ะ
กับห้าแปด
ค่ะ
งวดนั้น
เราได้
แปดห้า
เลขมันออก
หาสอง
ห้าสอง
ห้าสองเนาะพ่อเนาะ
ยายกล้วยเข้า
ป้ายายเฒ่าแล้วก็ซองเห็นเนาะ
เราส่องได้เนาะ
ตาตาเราดีดีเนาะ
แม่นเราเห็นเป็นโตเลยเนาะ
ค่ะอืม
แต่ว่างวดนี้พอทรายทันได้ส่องไปจ้ะ
บ่
บ่
พา เอฟ ซี ซองนะพ่อ
สองจั่งใด
ฮะ
บ่ซื้อซื้อ
มันบ่เห็นเดะ
ซื้อสิเอาทะเบียนรถว่าติได้ยินว่าฝันเกี่ยวทะเบียนรถ
ทะเบียนรถบ่พ่อ
มาจอดไว้เฮียงข้างแม่ตะเคียน
อืมวันนี้ได้เอาหยังมาไหว้เพิ่นอยู่บ่จ้า
เข้าคัก
ได้อยู่ธูปกับเทียน
เอ้ยไปเอาแม่พ่อไปเอาเลยจ้าเอามาไหว้เพิ่นเลยพ่อเพิ่นเตรียม
ธูปเทียนมา ธูปเทียน
มาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ
แนวมาไหว้ ย่าตะเคียน
กับแม่ตะเคียนตกมันนะครับ
พ่อมาประจำแมันบ่ค่ะ
ก็บ่ประจำบ่ได้
โอ้แล้วสิจุดธูปตัวพี่น้อง
อ๋อ โอ้ยพ่อที่จุดธูปให้
โอ้เรามีธูปตัวเลขไอ้พ่อเรียกเอาตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
เรียกเอาอันใดอันหนึ่งเอาแม่นแม่นเออแล้วเอาตัวตัว
พ่อทรายนะคะ จะจุดธูปขอแม่ตะเคียน
เอาตัวนี้เห็นปะ
ตัวนี้
ตัวนี้สิหยิบออกไว้อืม
เพิ่นว่าแม่ตะเคียนนี้ เพิ่นว่าแม่ตะเคียนตกมันบ่เจตู
นี่บ่ละกันกลับไป
นี่
แม่นค่ะ
เออจุดจุดตะเคียนตกมันค่ะพี่น้องเห็น
พ่อทราย
รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะ
บ่พี่น้องน้องๆเลย
ต้นใหญ่เด้แม่นต้นน้อยนะ
จุดธูปขอ
เอ้า
คะ
แม่ตะเคียนตกมันให้นะครับ
เอ้า
อิหยังล่ะเจ๊
ไฟตกแล้วทั่วเนี่ย
อิหยัง
แห้งแล้ว
แหงอันได้แหง
นั่นนะมันเพิ่นน่ะ
แห้งแล้วตกมันแห้งแล้ว
ใส่
พี่แม่นบ่
ฮะ
นี่ฟังสิ
โอ้อยู่พี่โอ้อยู่ทางพี่โอ้ตกมันคือกัน
อิหยังล่ะพี่น้อง ฮะ
อ้าวข่อยเพิ่นบ่เอาพี่น้องข่อยมาไปพี่น้องไปน้ำเพิ่นเฮา
แม่ตะเคียนตกมันบ้านเก่านะครับ
ข่อยลืมข้าวหมู่เจ้า
สำหรับแอดมินเดินทางมา
อืม
พี่น้องไปทั่วที่
ครั้งแรกนะครับมัน
เออติมพี่น้องไว้ทั่วทีบทั่วแดนเราข่อยก็ได้
ที่
ไปพี่น้อง
อันนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะเนาะที่เขามาติดตาม
พี่น้องเบิ่งเด้อบรรยากาศ
เป็น เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ วันนี้นะครับ
เบิ่งบรรยากาศ
เดินทางมาเบิ่งแม่ตะเคียนต้นบักใหญ่เลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวพอไส้เรากำลังขอให้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะถ้าเบิ่งตัวเลขนำพอใต้นะคะว่าเพิ่นสิมาขอเพิ่นจะได้ตัวเลขตัวใดมื้อนี้เราเดินทางมา
ขอน้ำ
พิมพ์รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ที่มีโชคนะคะเนาะ
พิมพ์รอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ
ก็ถ้าติดตามเบิ่งนะพี่น้องเด้อว่าเพิ่นขอ
แม่ตะเคียนตกมันนะครับที่บ้านเขานะครับ
อืม
เอ่อเพิ่นสิเอาธูป
เสรภูมิร้อยเอ็ดให้
อืม
เพิ่นจะได้ตัวใด
โชคนะครับ
เบิ่งตัวเลขตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่หม่องขาวๆเห็นบ่
อ่ะพอ ฮ้อน ฮ้อนเอาเสียงออกมาเอา
บัว
ปาดเลขศูนย์เก้าแหมเลขศูนย์กับเลขเก้าแม่นไหม
อิหยังล่ะบัดนี้เจ๊
ใส่เจ้
พูดอะเบิ่งเนี่ยปาดศูนย์คูรูอยู่
ฮะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอยู่ไสเจ้
ใส่ใส่
นั่นแหมเลี้ยวไปก็เห็นนั่นแหม
เพิ่นกำลัง
เจ็ดตูบนเห็นนะครับศูนย์เก้า
เจ้าเห็นอยู่ไสเจ๊
อยู่หม่องขาวๆแหม
ห้างวดติดๆแล้วเด้เพิ่นว่าพี่น้อง
เห็นเลขหยัง
โตซ้ำนี่ เลขศูนย์
ใส่ซ้ำไหนซ้ำไหน
แล้ว ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ตัวท้องแขน
ป้า
ผู้เพิ่นมา
ซ้ำกำปั้นเลขศูนย์จะสิซ้ำแขนโน่นนี่
เพิ่นกำลังขอ
เห็นเลขศูนย์ครับ
ศูนย์ตัวเดียวติเจ้
ข่อยเห็นศูนย์เก้าแหมพี่น้อง
ศูนย์
ซอย
บ่
เก้า
กันเบิงเนี่ยครับเด้อ
จะเบิ่งเด้อเลขศูนย์แล้วก็เลขเก้าอยู่ข้างล่าง
ตรงตรงท่าแป้งบอกครับ
แมนแมนแมน
เอาไปเบิ้งไกลๆนะครับ เบิ้งซอยกันนะครับ
นั่นสี่สองเจ็ดแห่งเต็มเต็มเลยพุ่นน่ะเห็นบ่
มาเบิ่งไกลๆ
เรื่องหอดสามตัวเลย
มาเพิ่นเห็นเลย
ฝาก
บ่สามตัวยังไงบ่บ่เห็นจังได๋
เลขของ
เพิ่นเห็นศูนย์โตบักใหญ่
สี่สองเจ็ดแหม
ตัวบักใหญ่ว่าติ
อันนี้เป็นศาล
โตบักใหญ่พี่น้อง
บ่ศูนย์เก้าเห็นอีหลี
สี่เจ็ดสอง
เพิ่นเห็นศูนย์เก้า
สี่เจ็ดสองตัวบักใหญ่ยังสิว่าบ่เห็นอยู่
เรียกว่าบ่เห็น
เจ๊ตังแหมจังได๋สิบ่เห็น
ซอยกันเบิ้งนะครับเราเห็นเป็นตัวอื่นนะครับ
ศาลเพิ่นห่างนะคะพอไส้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้
บ่บ่ศูนย์เก้าอีหลีเด้พี่น้อง
นะคะ
เกตูเห็นศูนย์เก่านะครับ
เจ๊ตู่เห็นศูนย์เก้านะคะ
บุญธรรมเห็นสามสี่ครับ
นั่นสามสี่เพิ่นว่า
ตาดีแท้พี่น้อง
เพิ่นสิเขียนให้อันเรื่อยๆเด้
บ่
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิขึ้นให้
ซอยกันเบิ้งนะครับ
จากที่เฮาเบิ่งเนาะเพิ่นก็สิมีโชคอยู่เบิ่งแหน่เพิ่นเอาผ้าเจ็ดสีมาผูกให้เนาะค่ะเนาะแม่นบ่เจ๊ตู่ แม่นค่ะ
แม่น
มีชุดเอ่อสีเขียวเพิ่นนำค่ะ
ศูนย์เก้าล่ะเจ๊เจ๊แดงเจ๊แดง นั่นเลขศูนย์นี่เลขเก้าตัวข้างล่างอ่ะศูนย์เก้า
เอาซ้ายบ่
เอาดูแม่เอ้ยก็เอาเอาเอาเลขทูบให้ได้ตัวเดียวกันดูแม่คันแม่นศูนย์เก้าอีหลี
เอาธูปนั่นจุดเลยพ่อเอาจุดเลยเนาะ พ่อไกลไปไกลมาพ่อก็มาไหว้เพิ่นตลอดบ่จ้ะ
ก็รับมือกับพันจริง
หลังมือกับผ่านซื่อๆฟ้าวบ่พ่อฟ้าวไปหน้าบ่อืมอ่ะมานี้มาฮอดมาถึงแล้ว
ๆข้าว
รอดูตัวเลขของพ่อชายนะคะ
เอาใส่ละพอไส้อยู่ทางใดล่ะกล้องข่อยคือบ่เห็นคนบ่เห็นแต่หัวเลยวะ
ว่าจะได้ตัวเลขตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
แงบๆอยู่พี่น้องอะเอาไหมเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวห้องค่ำมื้อนี้ห้องค่ำมันสิเป็นโพนบักใหญ่
รอแป๊บนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
โพนโพนหม้องนี้สิเป็นสิเป็นสิเป็นหม้องเพิ่นเอาเงินไว้
อืม
โพนบักอย่างใหญ่เลยเดะ
อยู่ไสล่ะ
เอาถูกถูกลอง
ส่ำเถียงนา
อยู่ไส
ห้องค่ำสิพาไปอยู่เดี๋ยวนี้ออกจากนี่ก็สิพาไปเลย
อยู่ไกลบ่
ฮะ
อยู่ไกลเราบ่
ก็ทางเมือบ้านหมู่โตเลยก็ซั้นเราสิเอารถออกมาติ
อืม
เป็นทางเมือเลยเพราะว่าเอาหั้นแล้วก็คือ
อย่าลืมเอาแตาแฟ้มมาล่ะได้เอาแฟ้ม
เออเดี๋ยวไปจอดเอา
อืม
เดี๋ยว
โอ้ต้องกลับไปบ้านเจ้าออกทางพู้นบ่
แม่นไปเอาแฟ้มก่อนเพราะว่าไปเอาคลิปอยู่ห้องค่ำ
รอสักครู่
รอเด้อพี่น้องเด้อ
คนได้เข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แม่ตะเคียนตกมัน
โอเค
บ้านเขา
ข้อยบ่ทันได้เอาน้ำถวาย
เสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ
บ้านขวาวค่ะ
เออ
พอแล้วบ่
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเจ้าย่าง
คุณพ่อมาจุด
ไปไหว้ถวายเลา
ไปทวง
ธูปขอนะครับ
ดอกเลาบ่รู้
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เราว่า
ว่ามันคือบุญธรรมถือหมอ
ก็เอาสายยาวบุญธรรมมีสายยาวอยู่ไหมสายสั่นไปเก็บ
โตได้แม่เด้อ
แม่นก็ได้
แต่มันเป็นแม่ยอดวิวปังปังหาเงินลูกอีสานปังปังเด้อ
อันนี้มาจากกาฬสินธุ์เพิ่นมาจากอุดรขอนแก่นมารวมกัน
เห็นหรือเปล่าพ่อ ตัวแรกเห็นหรือเปล่าครับ
เห็นแล้วสอง
หือตัวแรกมาด้วยครับเด้อสองนะครับ
จ้าพี่น้อง กำลังขอโศกขอหมาย เห็นแล้วตัวแรก เห็นสองตัวแรก
พ่อชายบอกว่าสองเด้อค่ะ เอฟ ซี ตัวแรกนะคะ
มาจากโตไปเหรอพ่อ
เอาสองตัวหนึ่งแล้วตัวนี้อย่างนี้ตัว
สองตัวหนึ่งแล้วว่าซั่น
มาสองตัวหนึ่ง
มันศูนย์ได้เลยคุณ
สองมาแล้ว
มารอลุ้นตัวที่สองและตัวที่สามนะครับ
ล้อรุ่น ล้อรุ่นตัวที่สอง
ตัวที่สองศูนย์
ฮะ
ตัวที่สองมันศูนย์
สองหยังก่อพ่อไส้
สองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์แล้วจ้า อืม
แม่นบ่
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เจ๊ตู่เห็นอยู่ต้นตะเคียนศูนย์เก้า
สองกับศูนย์มาแล้ว
ตัวใดค่ะว่าหันก็ได้ตัวใด
สองศูนย์มาแล้ว
สองศูนย์แล้วจ้า
ใช่สองศูนย์แล้ว
จ้า ร้อยอีกตัวหนึ่ง
ขอให้เป็นเก้า
จ้า
ถ้าเป็นเก้าวะติ ฟาดเรียบ ข้อยสิไปหาไว้แต่มื้อนี้ล่ะ
พ่อ พ่อ ได้ตัวใดพ่อ พ่อได้ตัวใดบ้างคะ
ตัวนี้มันสองศูนย์
ฮะ
สองศูนย์
อ๋อ
ชัดเจนอยู่บ่พ่อ ชัดเจนบ่
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับสองศูนย์
เห็นชัดๆพี่น้องว่าเป็นเลขสองศูนย์
รอลุ้นตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สามมาแล้วบ่พ่อ
ยัง
ใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะรออีกนิดนึง
บนในโพอยู่
ยังไม่โผล่
หางเลขศูนย์ยังบนในหมด
สองศูนย์ค่ะ เอฟ ซี สองตัวแรกนะคะตัวที่สามรอก่อนนะคะ
มาติดตามตัวเลข
เดี๋ยวเห็นเห็นไหม
แม่น
แนวทางของ
ที่นั่ง
สองหรือเป็นสามครับเนี่ย
ตัวที่สามมาแล้ว
ยัง
ตัวใดพ่อตัวใด
เบื้องหางก่อน
โอ
ล้อ
เบื้องหางก่อนสองศูนย์สองว่ะ
้
บ่ทันบ่ทัน
สอง
หืม
ใหม่เบิดเนาะค่ะเนาะ
สองศูนย์สองเดี๋ยว
เหลือ สองศูนย์สอง สองศูนย์สามแล้วว่ะ
อือฮึ
รอลุ้นค่ะพี่น้อง
หาเบิ้งหาเบิ้ง อืม
สองเหรอพอไส้เนาะ
มันได้สองอัน
สองศูนย์สอง โอ้เราละมักให้ตั้งแต่เลข เลขแบบนี้เนาะ
สองหนึ่งสองบ่
พอไส้ของงวดนั้นก็สองหนึ่งสองออกห้าน้อยสามตัว
อืมห้างวดติด
งวดนี้มันสองบ่พอ
สองหางยาวว่ะ
หางยาวแล้วอ้าว
มาแล้วติ
สองหนึ่งสองพ่อชาย
สองศูนย์สอง
โอ้สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
งวดนี้ล่ะพี่น้อง
พ่อชายนะ
สอง
สรุปสามตัวเนี่ยพ่อตัวใดก่อนครับ บอกกับพ่อ
สอง
ตัวไหนครับพ่อ
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
ชัดเจนนะครับ
ตัวใดพ่อตัวใด
สองศูนย์สอง
พ่อบอกว่าเห็นสองศูนย์สองนะคะ เอฟ ซี
เขียนมาเถอะ
สองชัดเจนนะพ่อเนาะ
สามตัวนะคะ แม่ตะเคียนให้มาแล้ว
ลืมลืมเลยบ้าง
ศูนย์สองจ้า
เอา ตามคิวเด้อพี่น้องเด้อเกียรติก้อนหมูเด้อ
ไก่
คิวเจ้าบ่เจ๊
หยุดตามคิวตามคิว
ตามคิวว่าซั่นมาก่อนได้ก่อนซั่นบ่นี่
ก่อน
ตัวใดละเจตู
บ่ได้เจ๊
สองศูนย์สอง
หือ
สองศูนย์
ชัดบ่
ชัด ชัดเจนมากพี่น้องสองศูนย์สอง
เอาแต่มองได้ที่ว่าเจ๊เห็นศูนย์เก้านั่นซี่ให้เบิ่งก็ดู
เอา
หือ
บัดมาไก่ๆคือเป็นเลขหาเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าแนวนั้นบ้าน
มาไก่ๆเป็นเลขหานี่พี่น้องนี่เลขหานี่นั่น
เป็นไงไก่ไห่ไก่นะครับ
ห้วยเจตูก็เห็นเห็นศูนย์เก้า เห็นศูนย์เก้าสรุปเจตูเห็นห้าศูนย์เก้า
สามตัวหาศูนย์เก้า
แมนพอไส้
พอไส้เห็น
สองศูนย์สอง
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 ห้าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอย่าเฝ้ายืนอยู่หันซะก่อน
ยืนเฮ็ดหยัง
เออที่ยืนถ่ายรูปให้เจ้าไหมเป็นหลักฐานไหม
หลักฐาน
อ่า
ห้า ศูนย์
เดี๋ยวหันกดกล้องอยู่เอาไม้กระดู
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือสองบ่เว้า
พ่อพ่อพ่อยับเข้ามาพ่อ
มาบ่เว้า
เออยืนยันตัวเอง
ยืนยันตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวตนเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม ตัวที่แรกห้าศูนย์ เก้า
ค่ะ ห้าศูนย์เก้า
แมนพอไส้ได้ตัวใด
พ่อชายเนี่ยมาได้ตัวใดพ่อ
ใน สองศูนย์สองครับ
สองศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ห้าศูนย์เก้ากับ
สองศูนย์สองนะครับผม
สองนะคะ เอฟ ซี แม่ตะเคียนตกมันห้างวดติด
หางวดติด
หางวดติดแล้ว
บางหันเขาศูนย์หก
แน่นอนแน่นอน
ย้ำอีกรอบ
มานมานน้ำกัน
เจ๊ตู่เห็นห้าศูนย์เก้า
พ่อ
พอไส้
เห็นสองศูนย์สอง
อีกรอบนึง
สองศูนย์สองครับ นี่
ห้าศูนย์เก้า
โอเค
ห้าศูนย์เก้า
สองศูนย์สอง
งามบ่เลขข่อย เนาะ
ห้าศูนย์เก้า แล้วก็เลขทูปสองศูนย์
คนก็งาม
คุณพ่อเนาะ
คนก็งาม
เจ้าเมิดหมองไทยค่ะเนาะมาทายเอากล้องข่อยนี่เนาะเดี๋ยวก็ถือกได้
ก็กินแล้ว
มานะคะสำหรับตัวเลข เลขถูกโอ้ขออนุญาตถ่ายเลขถูกแม่พี่น้อง
พอไส้ได้ตัวใดก็
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อ อืม ห้างวดติดนะคะ พี่น้องงวดงวดว่างันเข่าศูนย์
เจตังเห็นตัวใดน่ะ เห็นเป็นพ่อชายบ่
สองศูนย์สองนะคะสอง